ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณคืนละ 2,000 กว่าบาท ต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวที่พักที่เราจะพักคืนนี้นะครับ ก็คือโรงแรม Royal Paradise ภูเก็ตที่ป่าตองนะครับ ก็คือเป็นโรงแรมหนึ่งที่อยู่ย่านใจกลางเมืองเลย แล้วก็ยังอยู่ในแบบว่าย่านกลางคืนด้วย เราสามารถเดินเที่ยวกลางคืนก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันนะครับ ว่าห้องพักจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ที่ล็อบบี้เป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยจ้าไป นี่นะครับ ภายในห้องก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ บริเวณหัวเตียงก็จะแต่งเป็นสีโทนน้ำทะเลนะครับ แล้วตรงข้างเตียงก็จะเป็นเก้าอี้ สีฟ้าน้ำทะเลเนาะ2ตัว แล้วสามารถมองไปที่ระเบียงได้นะครับ ห้องเรามีระเบียงนะฮะ เดี๋ยวค่อยออกไปดูที่ระเบียง นะครับ ตรงผนังด้านนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ ติดเจาะผนังนะครับ แล้วก็มีเป็น กระจก ติดกระจกนะฮะ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ สามารถเปิดไฟได้ นะฮะ มีโต๊ะทำงาน มีไฟ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่วางกระเป๋าเรานะครับ ภายในห้องนี้ก็จะมีน้ำให้2ขวดนะครับ มีกาต้มน้ำให้ แล้วภายในตู้มีอะไรไหม มีตู้เย็นนะครับ ภายในตู้เย็นก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ มีพวกเบียร์ พวกน้ำอัดลมต่างๆนะฮะ แล้วก็น้ำแร่ ซึ่งภายในตู้เย็นนี้ทานจะเสียเงินนะครับ ชาร์จต่างหากนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะฮะ ภายในตู้เสื้อผ้าก็จะมีเปิดออกมา มีไม้แขวนเสื้อนะครับ มีร่มนะฮะ ภายในตู้เสื้อผ้าก็ไม่มีอะไรนะครับ มีเท่านี้ นะครับ มีอีกตู้หนึ่ง อีกประตูหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นพอเปิดอีกบานหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชั้นวางของนะฮะ แล้วภายในชั้นวางของชั้นที่3ก็จะมีเป็นตู้เซฟ นะครับ แล้วก็มีลิ้นชัก ซึ่งอันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ลิ้นชัก2ก็ไม่มีอะไร ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นถุงใส่เสื้อผ้าส่งซักนะครับ และด้านล่างก็จะเป็นรองเท้าแตะนะฮะ ให้สำหรับไปเดินชายหาด ต่างๆนะครับ มีอะไรอีก เรามาดูที่ห้องน้ำ นะครับ ภายในห้องน้ำนะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้านะฮะ ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์สีดำนะครับ แล้วก็ อ่างล้างหน้า ทรงโมเดิร์นนะครับ สี่เหลี่ยมอันใหญ่เลย แล้วก็มีเป็นเซต ภายในห้องน้ำให้นะครับ ก็มีเป็น แชมพู ยาสระผม แชมพู แล้วก็ครีมนวด แล้วก็สบู่ นะครับ แล้วก็พวกแปรงสีฟัน แล้วก็ หมวกคลุมผมอาบน้ำนะครับ แล้วก็จะมีแก้วให้ มีกระดาษทิชชู่ มีผ้า เช็ดมือนะครับ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกสำหรับอาบน้ำชักโครกสำหรับขับถ่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นอ่างอาบน้ำนะฮะ นี่ อ่างอาบน้ำ นะครับ เป็นฝักบัวธรรมดานะฮะ เป็น shower ธรรมดา ภายในห้องก็มีเท่านี้นะฮะ ไม่มีอะไรละ อ๋อ ตรงนี้มีตรงนี้อีก ตรงนี้จะเป็นไดร์เป่าผมนะครับ นี่ มีไดร์เป่าผมให้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวไปดูตรงระเบียงกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูที่ระเบียงกันนะฮะ นี่คือระเบียงเรานะครับ นี่ที่ระเบียงเราก็จะมีเก้าอี้ให้2ตัวนะฮะ พื้นที่ระเบียงก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ สามารถมองขึ้นไปได้ นี่ โรงแรมที่เราพักนี่เป็นโรงแรมที่สูงที่สุดในภูเก็ตนะครับ Royal Paradise นะฮะ สามารถมองทะลุออกไปได้เห็นทะเลนู่นเห็นไหมฮะ โอเค และตรงนี้ก็เป็นย่านป่าตองนะครับ นี่ ย่านป่าตองก็คือกลางคืนก็จะเป็นแบบว่ามีแสงสีเขาเรียกมีสีสัน แต่ต้องไปเดินตามชายหาดอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ภาพในเมืองนะฮะ ย่านป่าตองนะครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของที่พักเรานะครับ ก็คือที่ Royal Paradise ป่าตองภูเก็ตนะครับ ซึ่งราคาก็ถือว่าห้องพักก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณคืนละ 2,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับแล้วมาพักแถวป่าตองก็ลองมาพักดูนะฮะเพราะโรงแรมนี้ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ เป็นโรงแรมเก่าแก่ ซึ่งอยู่ที่ป่าตองเนี่ยมานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับย่านที่แบบว่า เขาเรียก นะตลาดกลางคืนย่านกลางคืนของป่าตองนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ เอาเป็นว่าท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับเอาละอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆจะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ